ดำเธอมาใช่ไหมเดี๋ยวฉันเปิดไฟก่อน วันนี้หลวงพี่ไม่อยู่ฉันเปิดไฟก่อน อ่ะ ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้วพวกเธอ <laughs> จะไม่ใหญ่ จ้ะ จ้ะ มาวินดำ ดำแล้วแดงล่ะแดงไม่มาเหรออืมดำออกมา โอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปเอาข้าวมาให้นะโอเค อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ให้ไม่ใหญ่ก่อน อ่ะ มาทำให้เธอก่อน เอามาวินมาวิน ไปกินเยอะดำ มาวินกับดำก็กินกันอย่างอร่อยอร่อย แม่ใหญ่ก็ กินตรงโน้น ตอนนี้ผมเอามาให้มิกกี้มิกกี้ มิกกี้อยู่ไหน มิกกี้อยู่โน่นทุกคน มิกกี้มากินนะเออกินอยู่ข้างในอ่ะมา กินข้างในนะลูกนะเออกิน แหมมาบิดขี้กงขี้เกียจ เสียงรถเออกินเถอะกินเถอะลูก โอ้คอยมองดำ อืม เดี๋ยวฉันเข้ามานะมิกกี้นะฉันออกไปข้างนอกก่อน ประตูให้มิกกี้กินข้าว ไม่ใหญ่ฉันล็อกประตู แดกมาวิน กินเสร็จแล้วเหรอ ใช่คุณ ฉันกินเสร็จแล้ว ฉันปิดประตูไว้ไงไป เข้าไป เข้ามานั่งตรงไหน นั่งตรงไหน นั่งตรงไหน อ่ะ ไม่รู้มิกกี้ จ้ะ วันนี้หลวงพี่ไม่อยู่ เขาไม่อยู่ สองสามวันไม่ใหญ่น่าจะ แม่ใหญ่ก็คอยดูแลวัดด้วยนะ ดูแลมิกกี้ด้วย เมื่อคืนนี้หลวงพี่บอกแล้วหลวงพี่เลยไม่ล็อกห้องนี้ครับ ปกติหลวงพี่ไป โรงพยาบาลตอนนั้นล็อกห้องนะ อืม มิกกี้เธอจะเช็ดด้วยเหรอ เธอจะเช็ดด้วยเหรอ ใช่มิกกี้ มิกกี้คืออะไร มิกกี้คืออะไร แค่แม่ใหญ่ก่อนลูก ไปปั่นหู ไปปั่นหูด้วยนอนลงนอนปั่นหู แม่ใหญ่ แม่ใหญ่จับหลัง แม่ใหญ่ แม่ใหญ่อย่ารำคาญ มิกกี้เธอก็อย่าดึงหูดึงอะไร คือมิกกี้ชอบดึงหูดึงหัวแม่ใหญ่ไง แม่ใหญ่เขาก็เลยคางขึ้ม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 ใจ แม่ใหญ่ถ้าเธอไม่มีมิกกี้เธอก็จะเหงานะบอกให้อืม เดี๋ยวปั่นหูก่อนนะลูกนะ เออ จ้ะ อืม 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 เอ้ย มิกกี้มิกกี้เธอมาดูแม่ใหญ่นี่ มิกกี้ มิกกี้เธอมาดูแม่ใหญ่ มิกกี้มาดูมาดูแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ใส่ ไม่ใส่ใส่หู ใส่หู มีหูเหมือนเธอไง อืม มันนี่ลูกอันนี้อืม อืม แม่ใหญ่ แม่ใหญ่มาบอกให้ล็อกห้อง เพราะว่ามาวินอยู่ มิกกี้ ทุกคน ตอนนี้มิกกี้มาเล่นอยู่ในกล่องเพราะว่ามาวินตรงมานั่งตรงบันไดมิกกี้แม่ใหญ่เห็นนะ แม่ใหญ่ก็เลยรีบออกไปเลย แม่ใหญ่ไปนั่งตรงประตู นั่งกันมาวิน เออ ผมก็มองไม่เห็นมาวินประตูเปิดเมื่อกี้ <laughs> มัวเล่นกัน มิกกี้เธออย่าไปนะเธออย่าไปมาวินนั่งอยู่นะเธออย่าไปอย่าไป เธออย่าไปนะอืม ว่าไงแม่ใหญ่ ว่าไง มาวินนั่งอยู่นะแม่ใหญ่ เดี๋ยวจะไปปิดประตู แม่ใหญ่มาบอกว่าปิดไฟแล้วปิดประตูด้วย เดี๋ยวจะได้ปิดไฟเลยนะ มิกกี้ไม่ต้องมานะมิกกี้ จ้ะ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่บอกรีบรีบปิดไฟเถอะ ทุกคนเห็นไหมมาวินนั่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวไปหามาวินก่อน ปิดไฟก่อนไปทางโน้นไปทางโน้น ไปทางโน้นมิกกี้เธออย่าเดินมาทางนี้ แม่ใหญ่แม่ใหญ่พามิกกี้ไปทางโน้นนะ คุณ มิกกี้ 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 โอเคมาวิน มาวินไป เดี๋ยวฉันตามไปนะมาวินนะอืมจ้ะโอเคนะอืมรักมาวินนะจ้ะ อืม แต่อย่ากวนมิกกี้นะ โอ้เขาหน่อยโอ้มาวินหน่อย จ้ะ อืมมาวินนะ อืม จ้ะ อืม ดูดิทุกคนแม่ใหญ่คอยมอง คอยมองมิกกี้ อย่าไปนอนข้างทางนะมาวินนะ ลงไปนอนที่บ้านนะลุงนะ ลงไปนอนที่บ้าน นะ ทุกคน แม่ใหญ่สุดยอดเลยทุกคน เขาเดินเขาเดินไม่ใช่เดินไปห้องน้ำนะเขาเดินอ้อมไปหลังหลังไอ้ หลังห้องพระ คงไปเช็คมิกกี้อ่ะ มันไปปามปามมิกกี้อ่ะ เหมือนเขาคอย คอยระวังมิกกี้อ่ะ เพราะว่ามาวิน เขายังยังไม่เชื่องกับมิกกี้ไง อืม มาวิน เดินไปนอนเล่นทางโน้นละ แม่ใหญ่กลับมาแล้วมากินข้าวต่อ แต่แม่ใหญ่มิกกี้ล่ะ คุณมิกกี้เล่นอยู่กองทราย อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกทุกคนเพราะว่ามาวินเขาไปนู่นละเป็นนั่งเล่นอยู่ ที่ร้านละ อ่ามิกกี้เขาก็เล่นทรายเล่นขุด เล่นอะไรไม่รู้เดี๋ยวเขาจะฉี่เลยเขา กองทรายนะทุกคน เห็นไหม ถ้าไม่มีแม่ใหญ่เขาก็อยู่ตัวเดียวนะน่าสงสาร แต่ถ้าไม่มี เขาแม่ใหญ่ก็จะอยู่เหงา นะ เขาเหมือนเขาฉี่แล้วเขาฉี่หรือถ่ายแล้วแล้วก็เอาทรายถม นะ เห็นไหม เขาถ่ายมั้งทุกคน ถ่ายเสร็จแล้วเขากบกบเอาทรายกบ แม่ใหญ่ดูมิกกี้ด้วยนะ มิกกี้เล่นอยู่กองทรายอ่ะ คุณไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันดูแลเองค่ะ จ้ะแม่ใหญ่ โอเคงั้นฉันกลับก่อนนะแม่ใหญ่นะ ฉันกลับก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้กลางวันฉันมาเอาเม็ดอาหารให้นะ ฉันต้องไปทำภารกิจอีกเยอะเลยเพราะว่า ฉันต้องไปเคลียร์เด็กๆนะ เพราะนาโนะเขาก็ อ่า เหมือนจะไม่สบายหรือเปล่าไม่แน่ใจอะ เดี๋ยวฉันคืนนี้ฉันต้องเช็คเขาอีกทีหนึ่งว่าเขามีอาการยังไง คือเขาไม่ร่าเริงไง เขาแปลกๆอืม อืม จ้ะโอเคนะ ไปแล้วแม่ใหญ่ แม่ใหญ่นอนใช่ ก่อนมาวินมา มาวินเธอแปลงร่างหน่อยดิ เธอจะได้ มาวินแปลงร่างแล้ว มา <laughs> วินแปลงร่างแล้วโอ้พ่อโอ้มาวินขี้ขู่มากเลยมาวินโอ้โห มาวินโอ้โหมาวิน มาวินทำไมเธอน่ารักอย่างงี้ฮะมาวินโอ้พ่อ ผมดูแบ๊วไปนะพ่อผมดูแบ๊วไปนะพ่อโอ้มาวิน มาวินเธอลุกกันดิลุกนั่งกันเออโอ้โหมาวิน มาวินทำไมน่ารักอย่างนี้โอ้โห ดูทุกคน โอ้โหมาวินแต่หัวเธอเล็กหัวเธอเล็กอะมาวิน มาวินโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้ นี่ มาวิน นี่นี่นี่ เอาข้าวมาให้อ่ะ นี่นะเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ ไปตักน้ำให้กัน น้ำ อ่ะ น้ำกับข้าววางนี่นะเดี๋ยวฉันไปหาเจ้าเสือก่อนนะ โอ้มาวินก็ใส่ มาวินเดี๋ยวจะได้ออกกันเดี๋ยวจะมาไว้เล่นใหม่ เกินไปละ ไปไหนมา เธอไปไหนมา ฉันนึกว่าเธอไปกับแม่ไงพอดีประตูปิดครับทุกคน เมื่อกี้ผมมาแล้วไม่เจอเสือผมก็เลย ขับรถไปข้างในเพื่อไปกลับรถ ออกมาเสือเขาไป มาจากกลางซอย เสือไปไหนมาลูก กินข้าวไหม กินข้าวนะเดี๋ยวฉันเอาข้าวให้ ข้าวไหม อ่ากินข้าว กินข้าว ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน แม่ไปทำงานใช่ไหม นะเสือ ถ้าฉันมาไม่เจอฉันก็กลับไปในเสือเสือไง ตอนนี้เขากำลังกินข้าวอยู่ กินได้กินได้ อ่านั่นคือลูกชายเขาพอดีเจอลูกชายเขา แม่เขาไปหาข้าวโพด ดำมาแล้ว ดำเธอมาแล้วเหรอเธอรู้ได้ไงฉันมา นี่ของเธอ เสือก็กินอันนี้นะอืม แหมดำรู้เลยนะฉันมา เสือกินวันนี้ฉันต้องเก็บนะเพราะว่า ไม่มีใครเก็บไว้ในบ้านไงทุกคนพอดีถ้าเขากินไม่หมดผมก็ต้องเก็บไป เพราะปกติก็จะให้แม่เขาใส่ตู้เย็นไว้ไว้กิน อ่ามื้อต่อไป เมื่อกี้ฉันมาไงเสือฉันไม่เจอใครอ่ะฉันเลยขับรถเลยไป เพื่อจะไปซื้อไอ้ หมูอ่าย่างที่ตลาดทุ่งคาแต่เขาปิด กลับมาก็เสือ เดินมาพอดีเลยเดินมาจากกลางซอย อันนี้เป็นตับเสือ ตับ อืมไง กินน้ำกินน้ำดิกินน้ำด้วยน้ำน้ำ ฉันเทให้น้ำเทให้อีก ใช้น้ำนี่ไปให้ดำ น้ำ มาดำมาดำ ดำกินสองชามมาเลอะเลย น้ำ เดี๋ยวกินนะ เดี๋ยวฉันจะเก็บนะกิน ดำกินไปสองชามแล้ว อีดำ กินข้าวไปสองชามเพราะว่าผมใส่กล่องนี้มันจะได้เยอะไงทุกคน ได้เยอะแล้วก็ มันเหลืออีกถ้วยเอาไว้เก็บไว้ให้มาวิน แดงเธอเอ้ยดำเธอกินให้หมด ข้าวแพงนะ อืมกินให้หมด นะดำต้องกินให้หมดทุกเม็ด ข้าวเธอว่า ถุงละกี่บาทหลายตังค์นะ อืม อบรมดำหน่อยครับทุกคนเพราะว่ากินข้าวเหลือ น่ากินข้าวติดจมูกก็ไอ้ดำ อืม เสือก็เฝ้าบ้านนะลูกนะเดี๋ยวเสือก็กลับ แม่เสือเขาไปทำงานนะลูกนะ อืม ดีนะฉันกลับมาเธอมาพอดีฉันก็นึกว่าเธอไปกับแม่ไง อืม อืมกินให้หมดดำดีมากกินให้หมดกินให้เกลี้ยงเลย นะ อืม ผมก็อบรมดำเนาะว่า ต้องกินให้หมดข้าวทุกเม็ดข้าวทุกเม็ดกินให้หมดมันแพงลูก ผมอิ่มแล้วอิ่มแล้ว <laughs> ข้าวติดปาก อะ อิ่มแล้วเหรอ นะเสือฉันไปละไปละ มาใหม่นะลูกนะดูแลตัวเองด้วย